นั่งทางปีกไปมันนั่งไกลๆย่ำน่ะว่าได้จับเรื่อยๆนี่เรื่อยๆมันบ่แม่นต้องเอาทางพี่
เขาบ่ให้เขาบ่ให้ดึงออกจากร่างเขาให้แกะกล้องให้มือเลย
นี่
แกะกล้องให้ของมือพร้อมเพราะว่าถ้ามันเป็นอย่างมากเขาสิได้เฮ็ดให้เฮาใหม่อีกนะ
อืมเอาแมงงอแงงคือยังบิดโคกบิดงาวแต่ว่าแมงงอแงงแมงงอแงงไปโคกมื้อนี้ดิ้นรนเลย
ยังไม่ต้องฟื้นอยู่
โอ้อันอันสายมันมีเลยโอ้มันห่อดีตัวนี้แม่
อ้าว ไม่
โอ้มันยานกดยานโง่ห่อดีเลยอ่ะ
ฟ้าเนาะก็เฮ็ดให้อย่างดีพุ่นล่ะ
เออแมงงอแงงรู้ไหมแมงงอแงง
เขาจำไม่ได้
นี่แหละสี่พัน
ตัวจำไม่ได้
มีหอมสั่งให้ว่าแต่ไก่อยู่พุ่นลุง
อืม
เดี๋ยวมันแตกมันหยังเขาสิเอา
อืมโอ้ยห่อดีปานนี้บ่แตกกันห่อดีปานนี้ยิ่งลงไปคันปูบ่ไปงานไปยังยิ่งบ่พอปีได้ขึ้นขึ้นให้
ยิ่งเจ้าละ
วาย
ห่วยเว้าอยู่แมบแมบอยู่
ไว้แต่ยิ่งไม่ยิ่งไว้แต่เอามาเฮ็ดเมียตัว
เยี่ยอืม
เสริมยางสักวัน
โอ้ถ่ายมันงามมีเลียเออโอ้ถ่ายมัน
โอ้โอเคครับ
มึง
โอเค
เออถือเลขแล้วมึงเซ็ตเลยมัน
แจ๋วครับแจ๋ว
อ่า
ขึ้นลำมึงเปียงเขาคือบอกขึ้นลำอยู่
แจ๋วครับ
เออถือเลขมึงเซ็ตเลยบ้านี่
ไม่ดู
สมมติว่าสี่พัน
ครับน็อตพร้อมว่าระวังแต่มันหลุดมือมันแตกมันแตกเขาบ่เทียมขึ้นเลยเขาบ่ให้ขึ้นให้ซื้อไม่ได้ปีกระสวยครับ
เอ อ เออ
ปีกระสวยสวยมากเลยครับแจ๋วแจ๋วครับแจ๋ว
เออโอ้ โอ้ปีกมันน่ะป้า
พอแล้วเนาะ
เดี๋ยวเอามืออันนี้มาก่อน
โอ้เขาจับมันเลยเขาจับมันเลยเพื่อว่าลงน้ำเนาะเขาจับนี่ก็ได้เนาะ
แก้วแก้วแก้ว เอายืนยิงเครื่องกกไม้บ่ได้ลงไปแนะนำ
เออ
ไม่มันจะเป็นไม่สักก็
ว้าย
ไม่ดูอันนี้ไม่ดูพะนะเขาว่า
ไม่ดูอย่างดีขึ้นแล้ว โอ้โอ้มันเย็ดไทยงามดีเนาะ
ครับ
เออตำรวจเห็นมันกับ
ว่าว่าเป็นหยังแต่ว่าเขาบ่เอาลูกมันใส่น้ำเขาเอาลูกมันใส่กระเป๋าต่างหาก
โม เออ ไว้
อืมเอาอีหลีเขาบอกอยู่
อืม
อย่าพายเอาลูกมันใส่ไปน้ำบ่ได้
อืมไพ่ไพ่จะเล่ามันที่ชื่อหาล่างบักไก่งีเงาก็มาเลย
อันนั้นสายสมมติว่าสายอย่างสาย
เลยพ่อลุง
นั่นสายอย่างเที่ยง
อันนี้
เสียก
เสียกเสียก
อันนี้อันนี้สายอันนี้
เวลาเขายิงออกไป
อันนี้สาย
ที่
อันนั้นมันสายลูกนา อันนี้สายลูกน้อย
แก้วแก้วครับแก้ว
เออ
แก้วเลยครับเด้อปืนสร้างละครับแก้วหลาย
เออช่างละ
ครับ
อืม
อุปกรณ์ยิงปลา
อืม โอ้
เอาเขาเขาบ่อัน
โอ้ มันเห็ดแน่เนียนอยู่เลยอะ
พอมา
แล้วเขาเขาประกอบออก
เขาเอามาแบบที่แล้วพ่อลุง
ก็มาแบบนี้แหล้ว
อยู่บ้านห้องนี่ก็มีอยู่ขอนแก่นนี่ก็มีทุ่ม
บ่เขาประกอบมาจังเลย
ครับห้องมาประกอบบ่
บักเกมมาอยู่บ้านนั้น
ลูกมันมันเป็นลูกหยัง
ลูกเล็กพ่อลุงแก้วครับแก้วสวยงามมากครับ
ลูกเล็ก เอาบานี้ปะ
สวยสวยครับ สวย
บานี้ประกอบเบิ้งบานี้
ผ่านครับผ่านแก้วครับ
เออ บานี้ประกอบเบิ้งบานี้อ่า นี่แหละมันจะบริหารมือยาก
โอ้ ประกอบกันก็ได้จัง
แก้วครับแก้วแก้วโอเคครับ โอเคแก้วมากครับ
พ่อไป
เออ
ขอบคุณครับแก้วหลาย
มัน
พ่อแล้วแม่นบ่
มันมันจังบริหาร